มหาวิทยาลัยรังสิตเป็นมหาวิทยาลัยที่พยายามที่จะปลูกฝังให้นักศึกษาตระหนักในเรื่องของแนวคิดที่ว่า giving and sharing การให้และการแบ่งปันนะครับ
ก็วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ทางมูลนิธิได้มามีโอกาสแลกเปลี่ยน ความรู้ แล้วก็เรื่องของการให้คำแนะนำการเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนพิการ นะครับ ในเรื่องของความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับคนพิการนะครับ เรื่องของแนวคิดรูปแบบการให้ความช่วยเหลือคนพิการประเภทต่างๆ นะครับ แล้วก็ ภาคบ่ายเราก็มีการฝึกปฏิบัติ การให้ความช่วยเหลือคนพิการในชีวิตประจำวัน แล้วก็การช่วยเหลือคนพิการ ในการออกสู่สังคม ก็จะเป็นการฝึกปฏิบัติแบบช่วยเหลือได้จริง นะครับ เราคาดหวังว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย ทางมูลนิธิจะมีการ จัดทัศนศึกษาให้กับคนพิการ ไปนอกสถานที่ แล้วก็อยากจะได้กำลัง ของน้องๆนักศึกษาที่ผ่านการอบรมแล้ว ไปช่วยเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือ คนพิการในการพาคนพิการเข้าไปมีส่วนร่วมในสังคมในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
ในเรื่องของทฤษฎีนะคะ เราเรียนรู้เรื่องการช่วยเหลือในเรื่องของชีวิตประจำวันของคนพิการค่ะ และการให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ในสิทธิส่วนบุคคลค่ะ เราจะเป็นช่วยในเรื่องของการแปรงฟัน การเช็ดตัว หรือการเคลื่อนย้ายค่ะ
สำหรับภาคปฏิบัตินะคะก็ได้รับความรู้ว่าแบบว่าการดูแลผู้พิการนะคะว่าต้องดูแลยังไงแล้วก็ถ้าเราเจอในสถานการณ์ข้างนอกเราก็สามารถช่วยเหลือได้ค่ะก็ต้องขอบคุณทางมูลนิธิที่มาให้ความรู้ในวันนี้ด้วยค่ะ
สำหรับการจัดอบรมผู้ช่วยเหลือคนพิการในครั้งนี้นะครับทางสำนักงานกิจการนักศึกษาก็ร่วมกับมูลนิธิดำรงชีวิตอิสระคนพิการนะครับเพื่อขยายเครือข่ายในการ มีผู้ช่วยดูแลคนพิการครับเนื่องจากว่าตามพรบที่ออกมาเมื่อปี ห้าสิบ นั้นน่ะก็คือทำให้มีการดูแลคนพิการเนี่ยออกมาใหม่คือเกิดเป็นหน้าที่ผู้ช่วยคนพิการนะครับเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยมีคนพิการอยู่จำนวนมากแต่มีผู้ช่วยไม่เพียงพอนะครับจึงได้ทำการอบรมและโดยปกติแล้วเนี่ยการจัดอบรมเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยหน่วยงานภาครัฐซึ่งจัดอบรมเพียง หนึ่งถึงสอง รุ่นต่อปีทำให้มีจำนวนไม่เพียงพอต่อการดูแลคนพิการในปัจจุบันครับจากงานนี้นะครับนอกเหนือจากการดูแลคนพิการแล้วเนี่ยรูปแบบเนี่ยก็จะเหมือนกับการดูแลผู้สูงอายุซึ่งในปัจจุบันเราเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วดูแลในเรื่องของการใช้ชีวิตในกิจวัตรประจำวันหรือการที่จะต้องเดินทางออกไปตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อรองรับทำให้สังคมเกิดความเท่าเทียมกันครับ